สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูวีจะมาพาอ่าน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ ในบทที่สี่กันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ อ่านพยัญชนะ อันนี้เด็กๆอ่านได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ จะได้เป็นการทบทวนความรู้ ขอไข่ อ่านว่าขอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ค่ะ จากบรรทัดแรกที่คุณครูพาอ่านพยัญชนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะเหล่านี้ เป็นพยัญชนะอักษรอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นอักษรสูงนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเรามาอ่านอักษรต่ำนะคะ พยัญชนะอักษรต่ำ อ่านตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ คอควาย อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ พยัญชนะไทยอ่านยังไง อ่า เมื่อเราอ่านพยัญชนะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการอ่านสระกันค่ะ เริ่มจากสระตัวแรกนะคะ สระรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ อ่า เรียกว่าสระโอนะคะเด็กๆ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอไม้มลาย อ่านว่า ไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่า ไอ เห็นไหมคะเด็กๆ สระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วน อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านเลขไทยกันดีกว่าค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย หนึ่ง อ่าเดี๋ยวคุณครูพาอ่านแบบสะกดคำดีกว่าค่ะ เด็กๆจะได้สะกดคำไปด้วยนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หนึ่ง สอองอสอง สอง สออามอสาม สาม สออีสีไม่เอกสี่ สี่ หออาหาไม่โทห้า ห้า หออกกอหก หก ซอเอดอเจ็ด เจ็ด ปอแอดอแปด แปด กอเอาเกาไม่โทเก้า เก้า สออีบอสิบ สิบ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปอ่านหน้าต่อไปกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านแจกลูกนะคะ สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วนนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะลูก กอไก่นะคะ เริ่มจากพยัญชนะกอไก่ กอโอ โก กอไอ ไก ต่อไปค่ะ พยัญชนะจอจานนะคะ จอโอ โจ จอไอ ใจ จอไอ ใจ ต่อไปพยัญชนะดอเด็กค่ะ ดอโอ โด ดอไอ ได ดอไอ ได ต่อไปพยัญชนะตอเต่า ตอโอ โต ตอไอ ไต ต่อไปพยัญชนะบอใบไม้ค่ะ บอโอ โบ บอไอ ใบ บอไอ ใบ ต่อไปพยัญชนะปอปานะคะ ปอโอ โป ปอไอ ไป พยัญชนะออ่างค่ะเด็กๆ อโอ โอ อไอ ไอ ต่อไปพยัญชนะขอไข่ค่ะ ขอโอ โข ขอไอ ไข อ่า พยัญชนะหอหีบค่ะ หอโอ โห หอไอ ไห ต่อไปพยัญชนะงองูนะคะ งอโอ โง งอไอ ไง พยัญชนะนอหนู นอโอ โน นอไอ ใน นอไอ ใน พยัญชนะมอม้าค่ะ มอโอ โม มอไอ ไม เหนื่อยกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้ายังไม่เหนื่อยนะคะ เราไปอ่านแบบสะกดคำกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากคำว่า โต พยัญชนะตอเต่าสระโอ สะกดว่า ตอโอ โต คำว่าโค พยัญชนะคอควายกับสระโอ สะกดว่า คอโอ โค คำว่า ไป พยัญชนะปอปากับสระไอไม้มลาย สะกดว่า ปอไอ ไป คำว่าไว พยัญชนะวอแหวนกับสระไอไม้มลาย สะกดว่า วอไอ ไว คำว่าใจ พยัญชนะจอจานกับสระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอไอ ใจ ต่อไปค่ะ คำว่าใย พยัญชนะยอยักษ์กับสระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอไอ ใย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยไหมคะ เก่งมากค่ะ สามารถอ่านได้โดยที่ไม่เหนื่อยเลยนะคะ เก่งมากนะคะ อ่า เมื่อเราอ่านนะคะ อ่านเพิ่มเติมความรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบสอง ทักษะภาษานะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเด็กๆ อ่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เริ่มจากหน้า หกสิบสอง ข้อสี่ใหญ่ เขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า เขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า อ้าว คำข้างหน้าตรงนี้นะคะ รูปหัวใจนะคะ อ่านว่า จอไอ ใจนะคะ เด็กๆก็ต้องเป็นไงคะ หาคำนะคะที่มีสระไอไม้ม้วนนะคะ เหมือนคำข้างหน้าที่คุณครูพาอ่านนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาคิดกันนะคะ คำแรก จะเอาคำไหนดีนะ อ่า สอไอ ใสนะคะ ก็เป็นสระไอไม้ม้วนเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ บอไอ ใบ ใบไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นอไอ ใน นะคะ คำเหล่านี้คือคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ ปอไอ ไป เด็กๆก็ต้องหาคำที่อะไรคะ ที่มีสระไอไม้มลายนะคะ เหมือนคำว่าไปข้างหน้านะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ คำแรก ขอไอ ไข อ่า ไขกุญแจหรือเทียนไขก็ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆ คำนี้ อ่า ต่อไปค่ะ อไอ ไอ ไอ นะคะ ต่อไปค่ะ รอไอ ไร อะไร ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ สระโอ นะคะ ตอโอ โต เด็กๆต้องช่วยกันหาคำที่มีสระโอนะคะ อ่า มาช่วยคุณครูคิดกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ อ่า เด็กๆอาจจะเอาคำว่า มโอ โม ก็ได้ค่ะ หอโอ โห หรือ อโอ โอ เก่งมากเลยค่ะนะคะ คำ ถ้าถ้าเขาให้เป็นคำมาเราต้องเติมตัวเลขนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูคำนี้กันก่อนค่ะ หออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ถ้าเขาให้คำมาเด็กๆต้องเติมเป็นตัวเลขนะคะ อ่า ข้อนี้เขาให้คำว่าหนึ่งมาเราก็ต้องเขียนเลขหนึ่งนะคะ เขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ สออีบอ สิบ อ่า เลขสิบไทยค่ะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไป หออกกอ หก นะคะ เลขหกไทย เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จอเอดอ เจ็ด เลขเจ็ดไทยนะคะ เด็กๆเติมเลขเจ็ดไทยลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ปอแอดอแปด แปด เติมเลข แปดไทย อ่านะคะสำหรับนะคะ เออแบบฝึกหัดที่เป็นคำนะคะ เราเติมครบแล้วต่อไปเราจะมาดูแบบตัวเลขไทยนะคะ ถ้าเขาให้ตัวเลขไทยมา เด็กๆก็ต้องเติมเป็นอะไรคะ เป็นคำนะคะอ่าเรามาดูจากข้อแรกนะคะ เลข สี่นะคะ เราจะเขียนเลขสี่ก่อนนะคะอ่าสออีสีไม้เอก สี่นะคะ ต่อไปค่ะ เลขห้าไทยก็ต้องเขียนเป็นคำนะคะอ่ะ หออา หาไม่โท ห้านะคะ เด็กๆเติมคำว่าห้าลงไปค่ะ ต่อไปเลขสามไทยค่ะ เติมคำว่า สาม สออามอ สาม ต่อไปค่ะ เลขเก้าไทยค่ะ เติมคำว่าเก้า ก็เอาเก้าไม่โทเก้านะคะ ต่อไป อันสุดท้ายค่ะ เลขสองไทย เติมคำว่าสองลงไปค่ะ สอองอ สองค่ะ เด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าต่อไปกันเลย อ่านะคะ หน้าต่อไปหน้าที่หกสิบสี่นะคะ ข้อหกใหญ่ เขาบอกว่า เลือกคำเติมในช่องว่างและฝึกอ่าน เลือกคำเติมในช่องว่างและฝึกอ่าน อ้าว เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เริ่มจากคำแรก หอไอหายมิโทให้ ให้ ต่อไปค่ะ ปอไอ ไป ไป คำที่สามค่ะ สอไอ ใส ใส ต่อไปค่ะ มอแอแม่ไม่เอก แม่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ แม่ไก่ ต่อไป มอโอ โม หอโอ โห โม โห คำสุดท้ายค่ะ ตอแองอ แตง มอโอ โม แตงโม ค่ะ เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องนำคำข้างบนนี้นะคะ ไปเติมในช่องว่าง เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่ง ลำธารมีน้ำ เด็กๆคิดว่าลำธารมีน้ำอะไรคะ เก่งมากค่ะ ลำธารมีน้ำใส ต่อไปค่ะ ภูผา ภูผาอะไรคะ คำข้างหลังถึงจะเป็นคำว่า อ้อย ใบบัว ใบโบก เราต้องนำคำอะไรมาเติมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ภูผาให้ อ้อย ใบโบก ใบบัว ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ช้างกินกล้วยอ้อยและ อ่า ช้างกินกล้วย อ้อยและอะไรอีกคะเด็กๆที่เป็นผลไม้ที่เราอ่านไปเมื่อกี้ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ แตงโมนะคะอ่ะอ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ช้างกินกล้วยอ้อยและแตงโม ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ แม่ อ่า แม่ทำอะไรคะ ถึงจะเข้ากับที่ลำธารข้างหลัง เด็กๆคิดว่าต้องนำคำว่าอะไรมาเติมคะ ถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แม่ไปที่ลำธาร ต่อไปข้อที่ห้านะคะ อย่าทำให้ช้าง อย่าทำให้ช้างเป็นยังไงคะเด็กๆ ยอดเยี่ยมค่ะ อย่าทำให้ช้างโมโห อีกหนึ่งรอบค่ะ อย่าทำให้ช้างโมโห ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหกนะคะ อ้าว เหลือคำว่าอะไรคะ คำสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เอามาเติม ถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ คำว่า แม่ไก่ใช่ไหมคะลูก แม่ไก่จ้องเพื่อนช้าง อ่าอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบค่ะ แม่ไก่จ้องเพื่อนช้าง ยอดเยี่ยมมากค่ะเด็กๆ อ้าว เดี๋ยวเราไปทำกันอีกสักหนึ่งหน้านะคะ หน้า หกสิบห้า ค่ะ ข้อเจ็ดใหญ่ เขาบอกว่า เรียงคำให้เป็นประโยค เรียงคำให้เป็นประโยค อ่า ก่อนที่เราจะไปเรียงคำให้เป็นประโยค คุณครูขอทบทวนความรู้นะคะ ที่คุณครูได้ส่งคลิปให้นักเรียนเรียนนะคะ อ่า ประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อ่านะคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังจำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทบทวนนะคะ ความรู้อีกหนึ่งรอบนะคะ ประโยคก็จะประกอบไปด้วย องค์ประกอบสามประกอบนะคะ ก็คือ ประธาน กริยา กรรม ประธานนะคะ อะไรเป็นประธานได้บ้าง ก็เช่น คน สัตว์ หรือสิ่งของใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปมาดูกริยาค่ะ กริยาก็คือการกระทำ อย่างเช่นนะคะ กิน เล่นนะคะ ขับ หรือขี่ เห็นไหมคะ จะเห็นชัดเจนมากนะคะ กริยาก็คือการกระทำหรือการแสดงนั่นเองนะคะ ต่อไปกรรมค่ะ กรรม อะไรเป็นกรรมได้บ้างคะ คนก็เป็นกรรมได้ สัตว์ก็เป็นกรรมได้ สิ่งของก็เป็นกรรมได้นะคะ อ่า ยกตัวอย่างประโยคเช่น ฉันกินขนม ใช่ไหมคะเด็กๆ พ่อขับรถ เป็นต้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ทบทวนความรู้เรื่องประโยคแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียงคำให้เป็นประโยคกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะคะ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูก่อนนะคะ อ้อย กิน ช้าง ลูก อ่า ในข้อหนึ่งนะคะ อะไรเป็นคนสัตว์สิ่งของคะลูกที่เราต้องเอาขึ้นอันดับแรกเลย เพื่อเป็นประธานของประโยค อ่า ลูกช้าง แล้วกริยาล่ะลูก กิน แล้วใครเป็นกรรมคะ อ้อย เก่งมากค่ะ ดังนั้นก็จะเขียนประโยคนะคะ เรียงประโยคได้ใหม่ดังนี้ค่ะ ลูกช้าง กินอ้อย ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ น้ำ ใบโบก เล่น เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆต้องเอาคำที่เป็นคนสัตว์สิ่งของขึ้นก่อนใช่ไหมคะ อ่า ในข้อสอง เด็กๆคิดว่าคำไหนคะ ต้องเอาขึ้นก่อน ใบโบกนะคะ ต่อด้วย เล่นที่เป็นกริยาใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ น้ำใช่ไหมคะ ก็จะได้นะคะ เป็นประโยคได้ว่า ใบโบก เล่น น้ำ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ใบบัว ตาม ภูผา หา ใบโบก อ้าววันนี้เราได้อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า จะเอาคำไหนขึ้นก่อนคะ ถึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้อง ภูผา ตาม หา ใบ โบก ใบ บัว อ่า ยอดเยี่ยมมากค่ะ อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ภูผาตามหาใบโบกใบบัว เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสี่ท้ายนะคะ ข้อสี่นะคะ เดี๋ยวอ่านคำตามคุณครูก่อน อยู่ ไม่ ลาน แม่ ที่ คำนี้ เรียงคำยังไงคะ ให้เป็นประโยค เอาคำไหนขึ้นก่อนคะ คำว่า แม่นะคะ แม่ไม่อยู่ที่ลาน เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้เราได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ